สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมร้านเจนิดคนสวย ประจำซอยราชบูรณะ ยี่สิบสอง อีกแล้วครับผม กับข้าวเจนิดก็มีหลายอย่างนะครับ มีต้มด้วยเนาะเจเนาะ มีซุปขนุนด้วย
ค่ะ ค่ะ มีออม
มีปลาดุกทอดนะครับผม
มีออม มี
มีอะไรบ้างเจ๊
มีออม มีน้ำตกหมู
ครับผม
มีผัดซีอิ๊ว
โอ้โห
มีปลาส้ม
ครับ
มีไก่ทอด
หลายอย่างนะครับผม
ตำแจ่วจ้าแจ่วรสเด็ดๆค่ะ
โอ้แจ่วนี้ก็น่าอร่อยมากครับผม
แจ่วรสเด็ดจ้า
เจนิดเขาทำสะอาดนะครับ
ค่ะแจ่วรสเด็ดๆค่ะ
เป็นคนแบบลูกค้านี่กินและปลอดภัยนะครับผม ครับ
ร้อน
นี่ครับหน้าร้านเจนิดนะครับผม ครับหน้าร้านเจนิด
ต้มยำไก่ค่ะ
มีไก่ทอดนะครับผม น่า น่าทานมากนะครับผม มีไก่ทอด มีผัด ผัดซีอิ๊วเลยเจน ตรงนี้เนาะ โอ้ น่าทานมากครับผม มีปลาดุกทอดด้วยนะครับ ปลาทูทอดนะครับผม
นี่ลูกน้อง ลูกน้อง ลูกน้อง ลูกพี่ ลูกพี่
แกงเห็ดนะครับผม
อันนี้ อันนี้ตั้งให้เขาเป็นลูกพี่ลูกพี่
อันอันนี้เป็นลูกพี่เจเลยครับผม
นี่ลูกพี่
โอ้ ครับผม
ลูกพี่โสดนะคะ
ครับผม อันนี้ อันนี้มือฉมังเลยใช่ไหมครับ
โสดโสดลูกสาวแท้ๆเลยค่ะ
เป็น เป็นเป็นลูกสาวคนสวยนะครับผม
สาวค่ะ
แน่นอนมากเลยครับผม
ไม่โสดนะคะ ก็น้องเอาอะไรน้อง
ครับ อ่า
อันนี้ก็ลูกค้า
ครับ โอ้ ลูกค้าเจ๊ก็จะมาเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ ลูกค้าจ้า
อ่า
เอาข้าวเหนียวกี่ถุงจ้า
แวะมาอุดหนุนเจ๊เขาได้นะครับผม
สองข้าวเหนียวสองแปดสิบบาทโอ้แปดสิบบาทจ้ะ
อันนี้ปากซอยราชบุรณะ ยี่สิบสองนะผม ช่วงเช้านะครับ เจ๊เขาจะมาขายตั้งแต่ประมาณตีตีห้า ตีห้าเขาก็จะมาตั้งร้านแล้วนะ
นี่ลืมน้ำมะขามให้แห้งเลย
นี่ครับ
เขาให้หรือยังยัง
นะครับ น่าทานมากนะครับผม ร้านสะอาดสะอ้านนะครับผม นะครับ
กับป้าแก้ว ไปใส่จังไงแห้งไปไหนแห้งอ่ะ
นี่ปากซอยเข้ามาซอยยี่สิบเก้านะครับผม สุขสวัสดิ์นะครับ สุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้านะครับผม
โอเค กินอะไร มาเที่ยว กินไม่เป็นนะฉันคนอีสานฉันไม่กินหรอก ฉันกินเป็นแต่ปลาร้า
แวะมาอุดหนุนเจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ โบกมือบ๊ายบายหน่อยเจ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย